และในที่สุดแล้วเมื่อกกต.ก็รับความเห็นของทุกฝ่ายมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
กกต.ก็มาประชุมกันค่ะว่าจะว่ายังไงดีกับเรื่องนี้ในที่สุดคุณอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ก็เปิดเผยมติของกกต.ในวันนี้ว่ากกต.เองก็มีมติเอกฉันท์ว่าไม่เลื่อนนะคะสำหรับการเลือกสวเนื่องจากว่ามันยังไม่มีเหตุจำเป็นใดๆที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะทำให้การเลื่อนสวนั้นมันจะเกิดขึ้น หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วกกต.ว่ายังไงอะนักข่าวก็สงสัยเหมือนกัน
ฮะ
ท่านประธานท่านบอกว่าท่านไม่หวั่นนะสุดท้ายแล้วหากมีคนไปยื่นร้องให้ว่าการเลือกสวครั้งนี้เป็นโมฆะท่านก็คิดว่าท่านดำเนินการทุกอย่างตามข้อกฎหมายชัดเจนอยู่แล้วค่ะ
มีการอธิบายให้ชัดขึ้นจากเลขาคณะกรรมการการเลือกตั้งคุณแสวงบุญมีนะ ก็บอกเลยว่าคือการแถลงศาลรัฐธรรมนูญมาวิเคราะห์แล้วนะ คำแถลงที่ว่ารับเนี่ยวินิจฉัยเนี่ยณตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ปรากฏว่าเกิดความเสียหายร้ายแรงที่ยากต่อการแก้ไขเยียวยาภายหลังหมายความว่าถ้าเดินหน้าต่อไป แล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มีมติว่ามันติดขัดตรงนู้นตรงนี้เนี่ย สามารถเยียวยาภายหลังได้
ค่ะ
อันนี้คือเหตุผลที่กกต.เดินหน้าต่อ นอกจากนี้นะรัฐธรรมนูญมาตรา 132 เนี่ย กำหนดนะคือยศหรือความเรียกอะไรนะศักดิ์
อืม
ศักดิ์ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญจะสูงกว่าพรบก็คือพระราชบัญญัติเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การออกเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็จะมีขั้นตอนที่มากกว่าพระราชบัญญัติ
ใช่ค่ะ
รัฐธรรมนูญมาตรา 132 ก็เลยกำหนดให้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการมาได้มาซึ่งสวเนี่ย จะต้องผ่านการตรวจสอบจากฝ่ายนิติบัญญัติแล้วเนี่ยยังจะต้อง ไปส่งให้กับ ศาลรัฐธรรมนูญ ที่เกี่ยวข้องศาลอะไรเนี่ยไปดูอีกทีหนึ่งด้วยก่อนที่จะประกาศใช้
ค่ะ ก็เลยมองว่ามันรอบคอบแล้ว
แล้วหมายความว่าผ่านตาศาลรัฐธรรมนูญมาแล้ว
อืม
พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกสวเนี่ย
ค่ะ อันนี้มันก็เป็นเหตุผลที่ทางกกต.ออกมาชี้แจงว่าเหตุใดจึงไม่เลื่อนการเลือกสวนะคะแต่มันก็มีข้อสงสัยของนักข่าวที่ถามเหมือนกันว่าณตอนนี้เองบางอำเภอ ในบางกลุ่ม มีผู้สมัครน้อยมากหรือบางกลุ่มเนี่ยไม่มีผู้สมัครเลยไอ้ของแบบนี้มันจะทำยังไงดีเพราะตอนนี้มันกำลังเริ่มเข้าสู่การเลือกถูกไหมคะอันนี้ทางเลขากกต.ก็ย้ำเลยนะคะว่าตอนนี้เดินตามที่กฎหมายบังคับเอาไว้เลย
ครับ
กฎหมายเขียนยังไงก็ทำตามแบบนั้นเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่รู้สึกว่าโอ้ฉัน ได้รับความเสียหายนะ ไอ้จากขั้นตอนกระบวนการอย่างเงี้ยที่คุณเลือกแบบเนี้ยเลือกกันเองในกลุ่มแล้วก็ไปเลือกไขว้อีกทีนึงแบบเนี้ยถ้าใครคิดว่าตัวเองได้รับความเสียหายตรงนั้นก็สามารถใช้สิทธิของผู้เสียหายไปร้องต่อศาลฎีกาได้
คือตอนนี้มันมีแน่ๆแล้วชัดเจนเนี่ยหลายอำเภอ ก็คือกลุ่มตัวเอง ถ้าผ่านไปได้ไม่สามารถเลือกไขว้ในอำเภอได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติสมัครไม่ถึง5คนก็ผ่านมาแล้วยังไม่ทันเลือกเลย ไม่ได้มีสิทธิ์ละหลุดละ
หลุดแล้ว
หลุดจากวงโคจรเป็นผู้สมัครละ
เพราะมันไขว้กันไม่ได้อ่ะ
ไขว้ไม่ได้ก็คือสมมุติว่าไม่ถึง5คน ก็พอไขว้ไม่ได้ก็จบละ มันมีหลายอำเภอเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ในขณะเดียวกันตอนนี้มันมีกระแสหนักมาเรื่องฮั้วนะ
ฮะ
บอกมีกลุ่มฮั้วเกิดขึ้นกกต.เปิดหูเปิดตาดูบ้างหรือเปล่า
เห็นไหม ถ่ายรูปเนี่ย background ใส่เสื้อเหมือนกันถ่ายภาพร้านเดียวกัน
ค่ะ
มาพร้อมกัน พร้อมเพรียงกันเลย
เลขากกต.บอกว่าไอ้ที่เขาพูดออกมาทั้งหมดอ่ะคนพูด เป็นร้อยเท่าหลายโพยออกมาตามสื่อแต่สุดท้ายเนี่ยดูที่กกต.เพราะว่ากกต.ก็ยึดตามหลักข้อกฎหมายกกต.คงไม่สามารถที่จะไปฟ้องใครได้ตามความคิดเห็นทั่วไปคือถ้าใครมาแสดงความคิดเห็นและให้กกต.ไปฟ้องบอกโอ้คนนี้เขาพูดอย่างนี้ไม่ถูกต้องไม่ทำไม่ทำ
ครับ กกต.ไม่ได้ขับเคลื่อนจากบัตรสนเท่ห์หรือคำร้อง ทุกอย่างเนี่ยดำเนินการตามกฎ
<laughs>
ของกกต.และก็กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญได้มาซึ่งสว
ค่ะสุดท้ายก็เชื่อนะคะว่าถ้าทุกอย่างเดินตามระเบียบเดินตามข้อกฎหมายแล้วไทม์ไลน์ที่กกต.วางไว้มันจะไม่เปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนมีเสียงของเลขาแสวงเรื่องนี้ไปติดตามกันค่ะ
อ่ะ ครับ ใช่ครับ
ศาลได้มี คำสั่งได้รับเรื่องที่ศาลปกครองส่งไปพิจารณาแล้วก็ได้นำมาวิเคราะห์ด้วยเหตุผลรวมๆนะครับประเด็นแรกก็คือศาลยังบอกว่ายังไม่ปรากฏจะเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงที่ยากแก่การแก้ไขเยียวยาในภายหลังนี่ก็คือสิ่งที่ในเพจของศาลนะครับนี่คือประเด็นแรกมันอาจจะมีหลายข้อประกอบกันสองก็คือ เหตุที่ศาลรับ ยังไม่เหตุจำเป็นอัน มิอาจหลีกเลี่ยงได้ตามกฎหมายตามมาตรา104ของรัฐธรรมนูญยังไม่ถึงขนาดที่จะเป็น เหตุจำเป็นที่ มิอาจหลีกเลี่ยงได้ตามที่ศาลได้บอกไว้ว่ายังไม่ถึงการ ถึง วิสัยที่จะแก้ไขเยียวยาได้ ประการที่3ก็คือ มาตรา132ของรัฐธรรมนูญได้ กำหนดให้เมื่อรัฐสภาให้ความเห็นชอบกับเฉพาะร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับก็คือฉบับนี้ด้วยนะให้ส่ง ร่างให้เพื่อให้หน่วย ให้ศาลฎีกาและศาลรัฐธรรมนูญรวมทั้งองค์กรอิสระคือเราเนี่ย ดูว่ามีประเด็นอะไรที่ขัดกับรัฐธรรมนูญหรือปฏิบัติไม่ได้บ้าง ตอนมานั่นหมายถึงมันผ่านขั้นตอนนี้มาแล้วมันผ่านการรับรองมาตามมาตรา132มา ชั้นหนึ่งแล้ว